สวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเล่นอ่า The Flash เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นไงทีมเราก็มีตัวใหม่นะครับฟาร์ม แล้วก็ทีมทูมก็ตัวใหม่ฟาร์มเหมือนกันนะครับ เซตที่ออกก็เป็นเซตนี้เลยนะครับ ก็จะมีอ่าเลือดเด้งนะครับ เวทเลือดเด้ง แล้วก็พลังโจมตีเวทนะครับ เจาะเกราะเวทแล้วก็ตัดตัดฮิวนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ก็ออกไปตามนั้นนะครับผมมาหลอดน่าจะ มีเลือดเด้งนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ทีมมันเนาะแล้วก็โฟเรนติโน่นะครับเออไม่ใช่ อันนี้เป็นลิกลิกทอนะครับลิกเตอร์นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าเลือดมันจะเด้งหรือเปล่าก็ออกมางั้นแหละครับ อืมแค่พุ่งผ่านนะครับ พุ่งผ่านนี่ skill แรงมากเลย เรากด execute ไปด้วยนะครับ
Force are we? How many fingers?
An ally has been defeated. Defeated. An enemy has been defeated.
How many fingers?
ตามไปนะครับ สบายๆ ไม่ต้องไปรีบเร่งมันนะฮะเดี๋ยวมันก็มาเอง
Hey, over here.
โอ้ไม่ตายนะครับ
Been defeated.
แม่งมีอมตะ
Enemy onslaught. Enemy double kill. You have defeated an enemy.
Over here. Can't be late.
An enemy has been defeated.
Get up to speed.
An enemy has been defeated.
ไม่ได้นะครับ ช็อตนี้เพื่อเราอยู่ไกลเกินอะแล้วใส่ skill ไม่เป็นด้วยนะ ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ใส่สีม่วงแล้วใส่สีเหลืองสองอันเฉยเลย ไม่ stun ไม่อะไรเลยฮะ
Get up to speed.
Enemy legendary.
I'll give it my all.
Defeated.
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ
Double kill.
แต่เราเหมือนจะโดนลาด
Your team destroyed a tower.
ต่อป้อมเลยนะครับ ถ้ามันไม่มาเราขึ้นยั่วเลยฮะให้มันลงมา ถ้ามันไม่ลงมามันก็แตกอะแตกแน่นอนครับ เราหนีได้นะครับ ไม่ต้องห่วง นี่นะครับ
Everyone I love.
อ่ะสุดท้ายมันก็ลงมา แล้วมันก็ไม่ได้ป้อมบนเรา
Destroyed a tower.
นะครับ
Your team has destroyed a tower.
How many fingers?
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
โอ้ยสมน้ำหน้านะครับ จะคิวเราแต่คิวเราไม่ได้นะครับผม เอลสูจะยิงเราครับ ต้องโยกนะ โยกไปมาไปมาก่อน เห็นป่ะ ถ้าเมื่อกี้เราอยู่นิ่งๆโดนนะครับ โยกขึ้นโยกบนยิงเราไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ผ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย เราได้ของสองชิ้นอยู่นะครับ ก็ประมาณเจ็ดนาทีนะ เราโดนรุมบังคับ เออ จัดมันเพื่อน ได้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  อืม ชกไปทีนึง โอ้โห อย่าให้พุ่งได้ผ่าน อือหือ skill เราทำเลือดมันลงหวบๆเลยนะครับ แต่แบบเพื่อนเราได้ kill หมดเลยอะ
An ally has been defeated.
เกินไป อ้าวซุป
Double kill.
อือหือ ซุปไม่เข้านะครับผม มันไม่เดินเข้ามาช่วย คือแบบ มันไม่เข้ามาพร้อมกันอะเข้าใจไหม ผมก็นึกว่ามันแบบ เออ เราเข้ามาแล้วมันก็น่าจะตามเราได้นะ เพราะว่าเลือดมันยังก็ไม่ลงมากนะครับ แล้วเราเข้าไปเมื่อกี้เราก็ไปสลับให้ป้อมเนี่ยตีเรานะครับ
Get up to speed.
An enemy has been defeated.
Ultimate.
How many fingers?
อือหือมันเล็งเอาเราเลยนะครับ เราก็ทำให้ทีมได้คิวหมดเลยเมื่อกี้ เลนกลางนะครับ เป็น carry มันแล้วก็อะไรอะ carry อีกตัวหนึ่งตัวใหม่นะครับ ตาย ธรณีนะครับ สังเกตนะครับ จะมีแต่การช่วยเหลือเลยนะ ตอนนี้เก้านะครับ ทีมยังไม่ถึงเท่าเราเลย ได้ kill ไปหกตายสี่นะครับ เราโดนเล็งแล้ว skill แรงนะครับแต่แฟดหลังๆนะ กับกิลเดอร์แรงมาก
And there.
ถามว่าถ้าเทียบกับกิลเดอร์นี่กิลเดอร์จะโกงกว่านะ แล้วก็แรงๆอยู่นะครับ
An enemy has been defeated.
Can't be late.
Your team has destroyed a tower.
Dial it up to eleven.
An enemy has been defeated. Ultimate.
Speed. Here they come. How many fingers?
Your team has destroyed a tower.
I gotta run.
Ultimate. Double kill.
อืมเป็นอะไรยืนนิ่งนะครับ ตายไปดิยืนนิ่ง
Double kill.
ยืนด่ากันอยู่หรือเปล่านะครับ เราได้แต่ assist เลยอ่ะคุณผู้ชม หลังๆได้ assist เยอะมาก รู้สึก skill เปิดก่อนก็เป็นการช่วยที่ดีแล้วนะ ใช่ปะแล้วก็ทำเลือดศัตรูลดไปเยอะแยะ บ้าบออีกแล้วเรา นึกว่ามันจะหลบได้นะครับ ลองดู พุ่งไปอีกป้อมหนึ่ง แต่อีกป้อมหนึ่งยังลูกกระสุนมันยังตามนะครับ ไม่เป็นไร ก็เป็นตัวใหม่ของทางด้านฝั่งนู้นและฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเราเนาะ เป็น เอ็ม วี พี ไปนะครับ ก็เราความจริงจะต้องได้คิวที่เยอะนะ แต่แบบมันเป็นจังหวะที่เรา skill ไปแล้ว แต่เพื่อนเราได้มา kill แทนนะครับ เราก็ได้แต่การช่วยเหลือเนาะ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะมาเล่นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ไอเทมที่ออกก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ที่ผมต้องออกตัดเลือดเพราะว่าลิกเตอร์นะครับ มันออก เกาะเด้งเลือดแล้วก็เกาะ ฮิวนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ของทีมนู้นนะครับ มีดูดเลือดนะครับ แล้วก็มาหลอด ยังมีเด้งเกาะไม่รู้ว่าถ้ามันออกเด้งเลือดก็เด้งอยู่นะแต่มันไม่เด้งนะครับก็ แล้วก็ carry นะครับเอลสูทีมมันนะครับออกดาบตีเร็วมาซึ่งดูดเลือดนะครับ เราออกผมออกอันนี้นะครับแล้วผมกด ulti อ่ะมันไปโดนหมดเลยนะครับถ้าโดนก็คือโดนหมดเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ